เป็นอันว่าจากวันที่ 28 ถึงวันที่ 5 ตุลาเนาะ เราจะระดมทุนเนาะสร้างถนนยุทธศาสตร์นี้ร่วมกัน และวันนี้ เป็นวัน กิจกรรมเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่ง ในประเทศเราก็ว่าได้สำหรับหลวงตานะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก สำหรับ ชาติเรา คือเป็นวันที่รวมพลคนรักชาติระลึกวีรกรรมทหารกล้า108 ปี ธงไตรรงค์ของพวกเราเนาะธงชาติไทยและหลวงตาก็ เดินทางมาถึงเมื่อวานนี้ประมาณ 5-6 โมงเย็นเนาะ ก็จะมาร่วมกิจกรรมวันนี้โดย หลวงตาก็จะ ร่วมกิจกรรมตั้งแต่ 7:30 นขึ้นไปคือจะบิณฑบาตพระ108 รูปวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะและก็เป็นงานที่สำคัญที่สุดคือก่อนแรกจะจัดแถลงข่าวหลวงตาก็เลยว่าเอาเฉพาะ งานสำคัญของหลวงตาคือไม่ต้องจัดแถลงหรอกคือประกาศเลยว่า นับตั้งแต่วันนี้บัดนี้เป็นต้นไปเริ่มระดมทุนได้เลยเนาะใครอยากร่วมก็เชิญได้เลยวันนี้ถือว่าเป็นวันที่28แล้วแต่ตั้งแต่ตี 4เนาะก็ถือว่าเป็นวันที่28แล้ววันนี้เนาะ ช่องทางก็ เลขบัญชีที่อยู่ตรงหน้าเฟซหน้าหลายๆอย่างและก็อยู่ในเมืองโบราณด้วยเนาะ ใครอยากมาถวายเงินสดก็ได้เนาะเราจะรวบรวมตาม จำนวนให้ได้เนาะ15 ล้านบาทเนาะ เพราะฉะนั้นพอได้เงินได้ปัจจัยพวกนี้เสร็จเนาะหลวงตาก็จะนำไปมอบให้ ทาง พลตรีณัฐศรีอินทร์เนาะรองแม่ทัพ ภาคที่2เนาะที่ ให้มารับมอบที่วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เลยเนาะคือจริงกิจกรรมที่ช่องอานม้าช่องบกมี งานเยอะแยะมากมายเลยที่จะต้องเข้าไปทำโดยเฉพาะหลวงตาเนี่ยก็เข้าไปตั้งแต่ก่อนปะทะและตอนปะทะและถึงปัจจุบันนี้เนาะก็ทำต่อเนื่องมาซึ่งมันมีความจำเป็น บางคนก็ตั้งคำถามหลวงตาว่าถ้าตั้งคำถามบ่อยๆมันจะไม่ได้ทำถ้าอยากทำอย่าตั้งคำถามเนาะบางทีคำถามนั่นแหละคือปัญหา บอกว่าไม่ใช่หน้าที่ของพวกเราอย่างเงี้ยที่จริงเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคน ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราเป็นคนไทยไม่ว่าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์หรือเป็นเห็นไหมเป็นใครก็ได้ถ้าเป็นคนไทยเนาะเรารวมพลัง ถือว่าเห็นไหมองค์หลวงตาบ้านตาดก็เคยทำพระป่าช่วยชาติมาแล้วเห็นไหม โดยเฉพาะจะประมาณนี้เป็นขวัญกำลังใจด้วยให้ทหารที่อยู่หน้าแนว หน้าแนวเขาเรียกหน้าแนวทหารเรียกหน้าแนวพวกเราเรียกแนวหน้าแต่ในภาษาของทหารที่อยู่ พื้นที่จริงๆเขาเรียกหน้าแนว นะ แนวหน้านั่นแหละแต่เราเขาเรียกหน้าแนวหน้าแนวหมายถึงอยู่ตึงอยู่ชายแดนเขตต่อเลยติดเลย ประมาณนี้เนาะหลวงตาเคยเข้าไปหน้าแนวแถวนั้นเราก็จะเห็นว่าลำบากมากนะจริงไหมโดยชีวิตมนุษย์ในความเป็นธรรมจริงๆเนี่ยไม่มีใครไม่กลัวตายหรอกไม่มีใครชอบลำบากหรอกทุกคนชอบสุขเกลียดทุกข์กันทั้งนั้นโดยธรรมแต่โดยหน้าที่เห็นไหม นะด้วยหน้าที่ด้วยหน้าที่ของทหารของตำรวจของทหารผ่านหรือพวกเราทุกคนด้วยหน้าที่จริงๆเนาะหลวงตาก็เลยบอกว่า ดูลึกๆในหัวจิตหัวใจของแต่ละคนแม้แต่ตัวหลวงตาเองก็พูดง่ายๆมันเวลาอพยพแม้แต่พี่น้องเราที่อยู่ชายแดนจริงๆติดชายแดนเนาะพวกเราอยู่ไกลห่างไกลอย่างนี้จะไม่มีความรู้สึกเชื่อไหมว่าอยู่ชายแดนนี้ไม่เป็นอามาหากินเลยจริงไหม บ้านตัวเองด้วยแท้ด้วยซ้ำไปแต่ ต้องเก็บของเตรียมไว้ตลอดเวลาแล้วจะเอาทำมาหากินได้ยังไงจริงไหมดูดีๆนะหลวงตาเคยเข้าไปตรงนั้นแต่ด้วยหน่วยงานทุกหน่วยงานนั่นแหละที่เข้าไปช่วยเพื่อเป็นกำลังใจเวลานั้นก็อพยพกันอยู่ ที่ เอาออกจากพื้นที่เนาะโดยเฉพาะหลวงตาก็มีรถกู้ภัยอยู่หลายชุดหลายคันที่จะพร้อมที่จะเอาไปอพยพที่มาศูนย์พักพิงชั่วคราวเราต้องเตรียมพร้อมนี่พูดถึงงานอาจจะไม่ใช่งานของพระอย่างเงี้ยแต่ที่จริงหลวงตาก็เป็นพระไทย หลวงตาอาจจะไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวหรอกทหารแต่ด้วยทหารเนี่ยกับหลวงตาไม่ว่าทหารพรานทหารหรือไม่ว่าตชดเนาะไม่ว่าทหาร ภาคสองทุกคนเลยล้วนๆเป็นคนที่ผูกพันกับมากับหลวงตาตลอดนานแล้วตั้งแต่หลวงตาไปอยู่บ่อน้ำพระอินทร์เนาะก็ได้ทำกิจกรรมร่วมกันเห็นความ ลำบากของทหารเพราะเราอยู่หน้างานจริงๆเห็นไหมตอนนี้ครูบาอาจารย์ก็เอาไปทำและหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่เป็นจิตอาสาที่ เข้าไปทำสำหรับหลวงตาเนี่ยวันนี้เป็นวันที่ 28 ธันวาเป็นวันที่นัดรวมพลกันนัดกันว่าวันนี้แหละพวกเราจะ ร่วมระดมทุน 15 ล้านเพื่อจะไปสร้างถนน2สายนี้เนาะที่จริงก็เป็นธรรมะนะ ฮะธรรมะคือหน้าที่ธรรมะมันมีหลายอย่างหลายระดับจริงไหม นะ
ขอโอกาสหลวงตา เมื่อกี้หลวงตาบอกว่า28ธันวาครับ
โอ้28 กันยา28 กันยา <laughs> วันนี้เริ่มต้นระดมทุนเนาะ นับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปถึงวันที่5 ตุลาเราก็จะปิดรับเนาะ15วันที่5 ตุลาก็จะปิดรับ เป็นบัญชีส่วนตัวหลวงตา นะมีใครตั้งคำถามไหมเรื่องอะไรไหมเรื่อง มีไหมคงไม่มีเนาะ ตอนแรกว่าจะจัดแถลงข่าววันนี้แต่ทีนี้ก็เลยว่าไม่ต้องหรอกให้หลวงตาทำตาม หลวงตาเลย ทางเมืองโบราณทางคณะจัดงานก็เหมือนกันเขาก็มาแจ้งเมื่อตอนเย็นนี้ จะทำตามหลวงตาว่างั้น ก็ช่องทางก็ตามที่ขึ้นอยู่หน้าเพจเนาะ อยู่ที่หน้าเพจเนาะจำไว้จากวันนี้28 กันยาถึงวันที่5 ตุลา บัญชีพระสินทรัพย์ศรีลังเนาะ นะเพราะว่า ในบัญชีหลวงตาก็ไม่มีตังค์อยู่แล้วมีบัญชีเดียว <laughs> เพราะฉะนั้นเลยใช้บัญชีตัวนี้ที่หลวงตาก็มีปัจจัยก็แบ่งเอาเข้าไปทำหมดตลอดเวลามาเข้าไปทำทุกอย่างที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์วันนี้ก็มีเป็นกรณีพิเศษที่มาไลฟ์สดตี 4เนาะ พวกเราวันนี้ เราร่วมกัน ใครมีมากมีน้อยนะหรือใครอยากทำเท่าไหร่ก็ได้เนาะ นะโอนมาได้ที่ทั้ง QR code ทั้งเลขบัญชีหลวงตาเนาะมีอะไรไหมมีใครจะถามอะไรไหม ไม่มี
ศาสนาอื่นเขาทำได้นะครับ
ฮะ
ศาสนาอื่นเขาทำได้ครับ
มีศาสนาอิสลามมุสลิมเมื่อวานนี้ก็เขียนจดหมายแล้วก็ มาถวายปัจจัยหลวงตามา มาร่วมกันนี่เห็นไหม นะมีเมื่อวานนี้น่ารักมาก <laughs> บอกว่าผมเป็นมุสลิมครับว่างั้น หลวงตาบอกว่าศาสนาไหนก็คือมนุษย์ที่สร้างมนุษย์ให้เป็นคนดีเข้าใจไหม นะ เหมือนประเทศไทยเราเนี่ยทำไมบอกว่าเรา แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครย่ำยีเห็นไหม เห็นไหมเพราะฉะนั้นมันต้องมี จริงไหมไม่ต้องไปตั้งคำถามว่ามีพระทำไม <laughs> มีพระไว้ทำอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงไหมล่ะโอ้ยเนาะพระก็เอาคนทำ ทุกวันนี้เนาะเราก็หวนกลับมา มองเพื่อความรักความสามัคคีของคนในชาติซึ่งมี พระมหากษัตริย์รัชกาลที่10ของพวกเราเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเราเพราะฉะนั้นชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนาะถึงเป็นที่เป็นเสาหลักค้ำจุนจิตใจของพวกเราปวงชนชาวไทยไว้โดยเฉพาะเมืองโบราณนี่ถือว่าหลวงตาถือว่าได้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์มากๆเลยที่ให้สถานที่เสียสละสถานที่ตรงนี้เป็นศูนย์รวมเนาะ หลายๆอย่างร่วมกับทางหลวงตาวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นะหลวงตาสิ้นคิดมีอะไรอีกไหมพวกแอดมินเพิ่มเติมวันนี้เอาธรรมะแบบง่ายๆก่อนวันนี้ <laughs>
มังสวิรัติหรือเปล่าครับเขาถามเข้ามา
อ๋อหลวงตาได้หมดนะทั้งมังสวิรัติทั้งไม่มังเพราะมังสวิรัติเนี่ยบางทีถ้ามันถูกกับจริตธาตุขันธ์ตัวเองร่างกายตัวเองกินแล้วไม่เป็นประโยชน์ก็กินได้หมดแหละดูให้มันเหมาะสมกับตัวเองมีอะไรอีกไหม
ได้ยินข่าวว่าช่วงนี้ถนนที่เรากำลังจะไปร่วม สร้างเนี่ยค่ะกำลังมีเขาเรียกว่าอะไรกำลังมีเหตุอะค่ะหลวงตา
ใช่ตอนนี้อยู่ช่องอานม้าถนนที่เราจะทำเนี่ยนะตรงจุดเลยที่กำลังมีเหตุอยู่ตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยคือปัจจุบันเนี้ยมันมีถนนสายหลักสายเดียวที่ตรงเข้าไปอย่างเงี้ยอยู่ติดชายแดนและเอายุทโธปกรณ์เข้าไปมันก็มีจุดเดียวก่อนจากทีนี้มันต้องเป็นป่าหมด
มันแยกไป
ใช่ต้องไปตึงไว้ตรงชายแดนแต่ถ้าเราทำถนนแยกออกเป็น3สายมันจะกระจายกำลังได้ balance กันพอดีเข้าใจไหม
ได้ไวกว่า ครับ
ประมาณนี้ ถนนสองสายนี่สำคัญมากเรียกว่าเป็นถนนยุทธศาสตร์เนาะ
ถ้าหากเป็นอย่างนี้แค่15 ล้านมันก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วนะครับ
โอ้ยสุดยอดมากเลยถ้าพูดถึงเพราะว่ามันไม่ได้ใช้เฉพาะรุ่นเรานะมันใช้ไปรุ่นลูกรุ่นหลานของประเทศ <laughs> เข้าใจไหมถนนสองสายเนี้ยนะ เป็นถนนที่จะใช้ไปยาวนานมากจนคู่ประเทศไทยไปนั่นแหละจำไว้ ตอนนี้ก็กำลัง ทำเป็น ลูกรังหรือไอ้ดินไปก่อนพอได้เงิน15 ล้านค่อยไปเทคอนกรีตไงอันนี้จะไปเพราะว่าหลวงตาให้ไป200,000ละเพื่อจะเอาลูกรังเข้าไป
อ๋อ
ก่อนแล้วให้ไปก่อนแล้วไปปูพื้นไว้ก่อนเนาะปรับพื้นเพราะว่าให้พอดีเหมาะสมก็พอออกพรรษาเนี้ยฝนหยุดจริงไหมเราเทคอนกรีตเสริมเหล็กเลย
ปูพื้นก่อนนะ
เนี่ยนะออกพรรษานี่ก็วันที่6ที่7ตุลานี่เองเข้าใจไหม
ก็คือ
มาตรฐานเลย เทประมาณ5เมตรเลยกว้าง5เมตร คือขนรถถังขนอะไรเข้าไปได้เลย
รับน้ำหนักรถใหญ่ได้นะครับหลวงตา
ใช่ใช่ หลวงตาก็จะขับF16 เข้าไปได้เลย
สามารถจอดได้เลยนะ
แล้วมันเป็นถนนที่ต้องใช้ เกิดประโยชน์มากๆเลยถนนสายนี้จะสำคัญและสิ่งสำคัญที่สุดคือจะอยู่คู่ประเทศเราผืนแผ่นดินไทยถนนสายนี้เนาะไม่ใช่เฉพาะใช้เฉพาะกิจใช้ไปตลอดเลยเนาะคุ้มค่ามาก15
ครับ
ล้านเลยเนาะ
วันนี้คนเข้ามากราบหลวงตาต้องซื้อบัตรไหมครับ
ไม่ เมืองโบราณไม่ต้องฟรีนะฟรีบัตร400ปกติฟรีวันนี้เข้าฟรีเลยแล้วเมืองโบราณบอกว่าใครใส่เสื้อพระสิ้นคิดเนี่ยใส่เสื้อพระสิ้นคิดที่มีรูปหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยเข้าฟรีตลอดชีพเข้าเมืองโบราณจนกว่ากูกับมันจะทะเลาะกันนะ <laughs> จริงไหมช่วงที่ยังไม่ทะเลาะกันอยู่ครับ <laughs> แต่ทำสัญญา ไม่ใช่ MOA นะ MOU
MOU
MOA เนี่ยไม่รู้ใครทำแต่นี่ MOU กันแล้วเนาะว่าใครใส่เสื้อหลวงตาสิ้นคิดเนี่ยเข้าเมืองโบราณบัตร400ไม่ที่เสียเลยเข้าฟรีเนาะ และวันนี้จนถึงวันที่30ที่หลวงตาอยู่เนี่ยเพราะว่าหลวงตาอยู่28 29 30ตอนเช้าก็เดินทางกลับอ้าวมัน3คืนอ่ะ3อาจจะอยู่ถึงเมื่อคืนนี้วันที่คือวันที่27เนาะ
ครับวันนี้28
คือวันที่28คือวันที่29เนี่ยเราต้องอยู่ใช่ไหม วันนี้คืนหนึ่งแล้ว วันนี้อีกคืนหนึ่งเห็นไหม
29
ถ้า3 คืนก็จะ 30 เช้าอ่ะ
ถ้า 3 คืนก็วันเช้าวันที่30ก็กลับครับ
ก็นั่นแหละ ก็ไม่แน่ไม่แน่อะไรก็ไม่เที่ยง
ครับ
<laughs> แต่ที่เที่ยงในถนนต้องเสร็จ
ครับ
ต้องเสร็จต้องเสร็จภายในเดือนตุลาเนี้ยได้ทองคำก็ได้เอามาเอาเงินสดมาก็ได้วันนี้จะรวบรวมไปแล้วก็นำไปเนาะใครมีเงินสดก็เอามาได้เลยไม่ว่าจะเป็นเช็คเป็นทองคำเป็นเพชรก็ได้ เป็นตะกั่วก็ได้อะไรก็ได้วันนี้เนาะเราจะรวบรวมไปหมายถึงรวมใจกันรวมกำลังกันเนาะ
มาสร้างเหตุร่วมกันเนาะ
สร้างเหตุร่วมกันเนาะ นะเอาเปิดวันนี้ถึงวันที่5ทางเมืองโบราณทางร่วมกับปกติหลวงตาคิดว่า จะ3 วันแต่ทีนี้เขาขอว่าบางคนก็อยากถึงให้ถึงวันที่5คือบางทีเงินเดือนยังไม่ออกอย่างเงี้ยประมาณเขาขอต่อไปที่จริงหลวงตาคิดว่า3 วัน พอไม่พอหลวงตาก็ถ้าไม่นั่นหลวงตาก็จะเอารถไปเข้าไฟนงไฟแนนซ์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> จริงๆเต็มที่เลยหลวงตาเนี่ยเต็มร้อยสุดจิตสุดใจเลยเนาะ
เต็มที่เนาะ
นะ นะ
หลวงตาเรื่องนี้มันเกี่ยวกับธรรมะไงครับหมายถึง
มันก็เป็นธรรมนะ ธรรมะเนี่ยเป็นธรรมเพราะว่าถ้าไม่มีชาติเราจะอยู่ได้ไหมล่ะ
ไม่มีผืนแผ่นดินเนี่ยเนาะ
ใช่จำไว้
หมายถึงว่าถ้า หลวงตาว่าถ้ามันมีปัญหากันอยู่อย่างนี้แล้ว คือ เราจะปฏิบัติยังไงอย่างนี้นะครับ
ก็เราแค่ทำถนนน่ะ นะช่วงนี้อย่านิมนต์กูไปชายแดนก็แล้วกันเพราะว่า
สามแล้วสาม
ไม่ก็คือเวลา กูไปเห็นปืนเห็นอะไรกูอาจจะเปิดก่อนก็ได้อย่างเงี้ยกู
อาจจะทนไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ คือธรรมะจริงๆอะเนาะเขาไม่ลุกลานใครหรอกแต่ด้วยตรงนี้คือหน้าที่เข้าใจไหมหน้าที่มันเป็นหน้าที่ของเราไหม มันเป็นหน้าที่ของเราคนไทยทุกคนนะจริงไหมเราแค่ทำถนน ให้มันเสร็จถ้าไม่มีผืนแผ่นดินเราจะอยู่ได้ไหมล่ะอย่าไปตั้งคำถามตั้งคำถามในหัวใจตัวเองจริงไหม จริงไหมล่ะถ้ามันเกิดรบกันจริงๆวัดมันจะเหลือไหมล่ะ ระเบิดมันบอกว่าวัดอย่าไปลงนะมันไม่ใช่นะจริงไหมล่ะอย่าไปคิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลย จริงไหมล่ะ ต้องทำความเป็นจริงมันเป็นอย่างนั้นจริงไหมตอนนี้พระก็ยังอพยพเลยเอาจริงไหมถ้าพระให้ปล่อยวางก็อย่าเพิ่งอพยพ <laughs> อยู่ตรงชายแดน
ก็ตัวรอด
โอ้ยตอนนี้พระขึ้นรถไปก่อนโยมแล้ว เพราะว่าให้พระไปก่อนเขาว่า
นำหน้าก่อนใช่ไหม
ใช่ตอนนี้วัดแทบร้างเลยตอนนั้นจะไปบิณฑบาตก็ไม่ได้กลัวระเบิดเห็นไหมทำไมล่ะมันก็เป็นจริงอย่างนั้นจริงไหมล่ะ วัดเยอะแยะเลยเนี่ยอยู่ชายแดนตอนนี้ต้องอพยพไปอยู่วัดอื่นแล้วเดือดร้อนไหมล่ะ จำไว้เพราะฉะนั้นเราลองร่วมใจกันนะร่วมใจกันหลวงตาก็แค่รวบรวมให้ทหารเขาจริงไหมเอาเงินงบเนี่ยให้เขา15 ล้านที่จริงหลวงตาเขาบอกไว้ก่อนว่าทหารไม่ได้มาขอนะแค่เขานำวันนั้นเขามาหาหลวงตาเนี่ยมาทั้งผู้การ อยู่ชายแดนทั้งหมดเลยมาแล้วก็รองแม่ทัพมาเขาแค่มาขอบคุณหลวงตา เรื่องเลี้ยงหมูกระทะ เลี้ยงหมูกระทะพิจการเลี้ยงหมูกระทะเนี่ยหลวงตาไม่ได้เป็นโครงการหลวงตาคือมีโครงการที่เขาอยากทำพวกจิตอาสา เข้ามาแค่เสนอมาว่าเขาอยากไปเลี้ยงหมูกระทะเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ น้องๆทหารที่อยู่หน้าแนว เขาเรียกหน้าแนวเนาะจำไว้นะ หน้าแนว หลวงตาก็เลยว่าเขาขอมา200ชุดก็เลยชุดหนึ่งก็ประมาณ200กว่าบาทหรือ200ประมาณนี้อย่างเต็มที่หลวงตาให้ไปให้ มอบปัจจัยไป ตรงทหารพรานก็ประมาณ 50,000 ทหาร ชายแดนทหารนะก็ 50,000 แล้วก็ตชด22อีก 50,000 คือ 150,000 พูดง่ายๆ3ชุด นะ
กางเกงในกับถุงเท้านี่โครงการของหลวงตาไหม
กางเกงในหลวงตาตั้งแต่ก่อนแล้วตั้งแต่ก่อนปะทะแล้วคืออยู่ตรงหน้าแนวเนี่ยเวลาลาดตระเวนรู้ไหมมันไม่มีเวลาที่จะไปซักกางเกงในหรอกเข้าใจไหมลองดูเดินในป่านะป่าชื้นนะไม่ได้เดินตามถนนนะเดินตามแนวชายแดนนั่นน่ะน้ำมันจะมีประปาอาบเหรอจริงไหมมันจะมีเวลาเหรอทีเนี้ย พอกางเกงในมันเนี่ย มันเกิดชื้นเกิดอะไรมันก็ไปโดนขาโดนไข่ มันก็แสบมันก็อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมหลวงตาก็เลยบอกซื้อเลย ซื้อไปซื้อให้ถอดทิ้งเลยก็ซื้อไปนะ แล้วก็ถุงเท้าด้วยสำคัญทหารเนี่ยสำคัญก็ถุงเท้าถ้ามันเปียกแล้วเนี่ยตีนเน่าเลยเข้าใจไหมและตรงคูเลตเนี่ยรู้ไหมตรงคูเลตอยู่หน้าแนวเนี่ยเวลาหน้าฝนเนี่ยมันมีน้ำเข้าใจไหมสังเกตง่ายๆเหมือนคลองเลยอะทหารอยู่ในคูเลตเหมือนอยู่ในเหมือนกบที่อยู่จริงแล้วไม่มีมึงจะมีหลังคาไปทำบ้านทำกระต๊อบอยู่ทำมันไม่ได้จริงไหมให้เขาเห็นเป็นเป้าไม่ได้เข้าใจไหมเราต้องอยู่ในป่าน่ะเข้าใจไหมกลางเต็นท์ มียุงมีอะไรเยอะแยะมากมายไปดูหน้าแนวจริงๆเนี่ยมันลำบากมากทหารเนี่ยเข้าใจไหม ยิ่งกว่าพระกรรมฐานอีกจริงนะลำบากมากๆจริงไหมเราไม่เคยไปสัมผัสชีวิตแบบนั้นหรอกว่าคนอยู่ในป่าทหารที่อยู่ในป่าเนี่ยจำไว้ผู้ปกป้องอธิปไตยปกป้องชายแดนเราเนี่ยให้เรานอนหลับอยู่สบายเนี่ยเข้าใจไหม มันคนละเรื่องนะอยู่ในค่ายก็เป็นแบบหนึ่งนะแต่อยู่หน้าแนวเนี่ยเผลอไม่ได้ด้วยนะเคยฟังเพลงนะไหม จดหมายจากแนวหน้าเผลอตัวไม่ได้หยุดหายใจทันทีเนี่ยเห็นไหมเข้าใจไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราต้องจ้องกันอยู่ มึงจะไปเปิดไฟได้ไหมล่ะจริงไหมโอ้มันไปคิดดูเห็นภาพไหมคิดตามดูไม่ให้จินตนาการนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆและทหารไม่ใช่น้อยๆนะที่อยู่นั่นน่ะจริงไหมล่ะที่เขาทำหน้าที่แทนพวกเราเห็นไหมจริงไหมพวกเรานอนอยู่ห้องแอร์อยู่มีผ้าห่มมีอะไรอยู่นั้นได้นอนอย่างนั้นได้ล่ะทหารน่ะจริงไหม จริงไหมล่ะลำบากนะจำไว้เพราะฉะนั้นเราไปเห็นตัวนี้แล้วก็สะท้อนชีวิตถนนสายนี้ก็คือเวลาอะไรก็ขนกำลังพลเข้าไปได้หมดจริงไหม สำคัญมากๆเพราะว่าโอ้ยขนาดรถทหารยังติดอะติดลมอะและอาบน้ำเนี่ยก็ต้องใส่รถน้ำไปอาบนะเว้ยอาบก็ไม่ใช่ว่าจะไปอาบสบงสบายนะไม่ได้ฝักบัวมันพวกเรานะจริงไหมมึงต้องก็รีบอาบรีบหนีนะไม่มี มึงจะไปหาน้ำอุ่นกดน้ำอุ่นน้ำเย็นอยู่นะไม่มีอะนะแต่คิดดูดีๆนะเห็นไหมพี่น้องทหารเนี่ยที่อยู่ชายแดนเนี่ยเห็นไหมเขาพร้อมเต็มที่ด้วยขวัญกำลังใจผู้อยู่แนวหลัง จริงไหมโดยเฉพาะหลวงตาหรือครูบาอาจารย์หลายๆรูปที่เข้าไป หลวงตาเคย อยู่กับหลวงอยู่เคยไปบ้านตาดสมัยองค์หลวงตาบ้านตาดอยู่ โอ้ยองค์ท่านเนี่ยนะองค์หลวงตาบ้านตาดเนี่ยมีอะไรก็ให้ชายแดนช่วยเหลือจริงๆนะไม่แทบทุกวันอ่ะไม่ว่าตชด.ไม่ว่าทหารอ่ะนะเห็นไหมพระแม่ครูบาอาจารย์ก็พาทำบุรพาจารย์ก็เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นโอกาสที่ดีที่เราได้ทำร่วมกันหลวงตาว่าไม่ยากหรอกคนไทยเราไม่ยากเงิน15 ล้านเนี่ยโอ้ยเศรษฐีเยอะแยะเมืองไทยจริงไหมอยากผู้รักชาติรักแผ่นดินเนาะนี่เห็นไหม นะ ไม่ยากหรอกแต่ที่จริงสำหรับหลวงตาเนี่ยคิดว่าไม่ยากทั้งที่หลวงตาไม่มีเงินทำไมกล้ารับปากเข้าใจไหม บางคนก็หนักใจเอ้าทำไมหลวงตาไม่มีปัจจัยเลยทำไมกล้าขนาดนี้ไม่ใช่กล้าเพราะใจมันเป็นอย่างนั้น จำไว้ทั้งใครไม่ทำหลวงตาก็จะทำนะมีอะไรหลวงตาก็จะจัดให้หมดแหละนะกูมีทรัพย์สินมีบ้านมีอะไรถ้ากูขายได้กูขายหมดก็เอาไปจำนองหมดแหละเงิน15 ล้านเนี่ยคุณต้องทำให้ได้ไม่เกินเดือนตุลาถนนสองสายนี้ต้องเสร็จ จำไว้ตุลาคมนี้ต้องเสร็จโดยงบ15 ล้านเนี่ยเนาะ นะเสร็จแน่นอนเนาะหลวงตาเชื่อว่าพวกเรา อยากร่วมแน่นอนโดยเฉพาะ หลายวันมาเนี้ยตั้งแต่วันที่หลวงตาประกาศว่าจะทำโอ้มีคนเมื่อไหร่หลวงตาจะได้โอนเดี๋ยวเพิ่งโอนโอ้วันที่28ค่อยพร้อมกัน วันนี้ได้เลิกดียามดี จากวันนี้28ถึงวันที่5ตุลาเนาะก็จะปิดรับนะเท่าไหร่ก็ตามไม่เท่าไหร่ก็เท่านั้นเรือนั้นหลวงตาจัดหาเอง ไม่เป็นไร แต่หลวงตาว่าต้องถึงวันที่5งบ15ล้านเนี่ยยังไงก็ต้องมอบให้ทหารเอาไปทำให้เสร็จภายในเดือนตุลาคมนี้เนาะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมก็ขอชวนใครเป็นคนโอนไว ครูบาอาจารย์โอนที่30-40 ล้านก็ได้นะมันโอนให้ <laughs> มีบางคนว่าขนาดเขาวิ่งเนาะวิ่งการกุศลยังได้ตั้ง หรือจะให้หลวงตาวิ่งก็ได้นะ <laughs> จริงไหม จะทำได้ทุกอย่างเราเพื่อถนนเพื่อชาติเพื่อแผ่นดินเนาะ นะขอให้พวกเราตรงร่วมแรงร่วมใจกันเนาะร่วมทำบุญกับหลวงตาก็ได้เนี่ยไม่ทำบุญผ่านหลวงตา วันนี้เงิน15ล้านเนี่ยครบไม่ครบวันที่5ยังไงก็ต้องไม่นะหลวงตาจะหาให้ครบถ้าไม่ครบหลวงตาก็จะมีวิธีหา มีทรัพย์สินที่ไหลหลวงตาจัดการให้ได้เพื่อถนนสองสายเนี้ย หลวงตานี่คือหัวใจเราเต็มร้อยเกินร้อย 150 <laughs> แล้วก็มี หมอหลิงเนาะหมอหลิง ภาวนาบอกว่าจะโอนตั้งแต่วันแรกแล้ว 200,000 บาทหลวงตาบอกว่าวันที่28ค่อยโอน <laughs> นะ ก็ขออนุโมทนาเนาะแล้วก็ โยมน้อย เนาะ โยมน้อยแม่คุณปินเนาะวิริยะประกันภัยเมืองโบราณเนาะ โยมน้อยมาอีก1 ล้านบาท1 ล้านบาทเนาะนี่วันที่28นี่เนาะเนี่ยเห็นไหม มีแล้วนะ พูดตั้งแต่วันแรกเลยบอกว่าอย่าพึ่งวันที่28ค่อยจัดการค่อยร่วมมา เนาะเนี่ยเห็นไหมมี1.2 ล้านแล้วก็มีทางครูบาชัยวัฒน์ที่เดินทางไป อเมริการ่วมมา 100,000 บาทเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมสาธุเลยเนาะทั้ง โยมนิ้งหน่องที่อยู่มิชิแกนร่วมมาไม่รู้กูยังไม่ได้ดู มานิ้งหน่องไอ้นิ้งหน่องเนาะอยู่มิชิแกนอเมริกาเนาะก็ร่วมมาเหมือนกันเนาะนี่มี 2-3 เจ้าแล้วใช่ไหม เนาะวันนี้เป็นวันระดมพลคนรักชาติเนาะ ระลึกวีรกรรมทหารกล้าเนาะและก็108 ปีธงชาติไทยเนาะและเราจะร่วมทำถนนร่วมกัน เพราะว่าทำไมหลวงตาถึงบอกว่าถ้าจะไปขอจาก เศรษฐีได้อยู่เขาก็ไม่ยากหรอกแต่หลวงตาอยากให้มีส่วนร่วม คนละ10 บาท20 บาทคนละบาท
เนาะ
5 บาทอยากมีส่วนร่วมกับถนนสองสายนี้ที่จะทำนี้เราอยากให้คนมีส่วนร่วม
มีส่วนร่วมเนาะ
บางคนก็บอกว่าเอ้ยทำไม ไม่นั่นไม่ เขาทำได้อยู่แล้วแต่หลวงตาอยากให้มีส่วนร่วมคนละนิดละหน่อยเพื่อ เป็นศูนย์รวมถนนสองสายนี้เป็นศูนย์รวมน้ำใจเพื่อถนนยุทธศาสตร์ที่ช่องบกก็อยู่ที่อะไรนะ วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนมีแค่นี้ก่อนขอประกาศว่าเริ่มตั้งแต่28ระดมทุนถึงวันที่5 ตุลาถ้า ร่วมระดมทุนทำถนน
ครับเช้านี้ก็ใส่บาตรเลย
ร่วมกับหลวงตาใส่บาตร 7:30 มั้ง วันนี้ที่เมืองโบราณนำเงินสดมาก็ได้นี่จะมีคนมาใส่บาตรแล้วก็มาร่วมกิจกรรมนี้วันนี้เป็นวัน108 ปีวันนี้เราจะเห็นไหมกว่าจังหวัดธงทุกจังหวัดจะมารวมที่นี่และก็เราจะได้เห็นธงชาติไทยใหญ่ที่สุดในโลกที่เมืองโบราณวันนี้ แล้วก็มี หลายๆหน่วยงานที่จะมาร่วมเพื่อเฉลิมฉลอง108 ปีธงชาติไทย ขอสาธุการแค่นี้ก่อนเนาะสาธุ